สวัสดีครับผมก่อนนอนคืนนี้น้องผ้าไหมกำลังจะพับเครื่องบินใช่ไหมคะลูก หนูจะพับเครื่องบินใช่ไหมคะพับให้พี่ฮิปโปดูหรือยังอ่ะลูก ให้พี่ฮิปโปดูด้วย วันนี้หนูตัดผมใหม่ใช่ไหมลูกไปซ่อมผมมาเรียบร้อยโอ้ผมสวยมากอะลูก หนูใส่ชุดสวยพี่ฮิปโปล่ะลูกพี่ฮิปโปก็นอน ฮิปโปก็นอนผ้าไหมก็นอน หนูจะพับเครื่องบินเหรอลูกพับให้เสร็จนะ แล้วพับเครื่องบินมันบินยังไงลูกบืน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 ใช่ไหมคะลูก เครื่องบินบินยังไงอะลูก ไหนพับให้พ่อดูซิพับเสร็จหรือยังพับเสร็จแล้วเอามาส่งด้วย ถ้าพับเครื่องบินเสร็จเอามาส่งให้พ่อดูด้วยนะพับขึ้นมา ดีๆแล้วก็พับให้พ่อดูด้วย เฮ้ยค่อยขึ้นนะลูกค่อยๆขึ้น โอ้ยขึ้นมาดีลูกขึ้นมาดีมา
Bye.
ขึ้นได้ไหมคะ
Bye.
อาเบยคืออะไรลูกพี่ฮิปโปเหรอ อ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง